สวัสดีค่ะ พี่เจเจ้าของร้าน imaim เปรมปรีกาแฟสดนะคะ ช่วงนี้เมนูชานมไต้หวันกำลังฮิตเลยใช่ไหมคะ ก็พี่เจก็เลยคิดสูตรแล้วก็วิธีทำนะคะ แบบประหยัดทุนสุดๆเลยค่ะ แก้วนี้ราคาแค่ 5 บาทเองค่ะ เป็นสูตรแก้ว 22 ออนซ์ด้วย วิธีทำไม่ยุ่งยากแล้วก็ทำได้ง่ายรวดเร็วนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ
เรามาดูส่วนผสมกันค่ะ ส่วนผสมประกอบด้วยน้ำชาไต้หวัน 150 ml มีคลิปสอนชงด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นมข้นหวาน 40 ml นมจืด 20 ml ค่ะ วัตถุดิบเราจะใช้ผงชาแดงสำหรับชงชาไต้หวัน 40 กรัมค่ะ มาดูวิธีชงกันค่ะ เริ่มต้นที่ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เราจะใช้น้ำสะอาดที่กินได้ 1,300 ml อุปกรณ์ที่ใช้กระป๋องชงชา ถุงกรองชา ตาชั่ง กาต้มน้ำ ระหว่างที่รอน้ำเดือด เราจะชั่งผงชาไว้ก่อนนะคะ ตักผงชาแดง 40 กรัมค่ะ ตักใส่ลงไปในถุงกรองในกระป๋องเลยนะคะ 40 กรัม ใช้เครื่องชั่งดิจิตอลวัด เราใช้ชาของร้าน imaim เองค่ะ ราคาประหยัดค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ ให้เทน้ำร้อนผ่านชาในถุงกรองชาเลยค่ะ ตอนเทให้ใช้มือวนกาน้ำร้อนเป็นวงกลมนะคะ น้ำร้อนจะได้ไหลทั่วถึงชาในถุงกรองทั่วๆแล้วเราก็ใช้ช้อนช่วยคนชาในถุงกรองค่ะ จะทำให้ตัวชาละลายออกมาในน้ำร้อนได้ดี คนไปสักพักนะคะ แล้วก็แช่ชาในน้ำร้อนไว้ด้วย หลังจากนั้นเราสลับถุงกรองมาใส่อีกกระป๋องค่ะ แล้วก็เทน้ำชาไหลผ่านถุงกรองอีกครั้งค่ะ ใช้ช้อนช่วยคนชาในถุงกรองอีกรอบ เราจะใช้เทคนิคนี้นะคะ สกัดน้ำชากลับไปมา วิธีนี้จะคล้ายๆกับการชักชา ก็จะทำให้ชามีกลิ่นหอมค่ะ เราจะเทน้ำชาผ่านถุงกรองไปมาประมาณ 8 รอบค่ะ จะทำซ้ำกันอยู่ประมาณ 8 รอบนะคะ ในระหว่างที่เราเทกลับไปกลับมาให้เรายกถุงชาขึ้นมาสูงๆนะคะ เพื่อให้ชาสัมผัสกับอากาศ จะทำให้น้ำชามีกลิ่นหอมเคล็ดลับอยู่ตรงนี้ค่ะ ระหว่างที่เราเทชากลับไปกลับมาเรามาคำนวณต้นทุนกันค่ะ ชา 40 กรัมต้นทุน 12 บาท ชงน้ำชาออกมาได้ประมาณ 1,100 ml ชงได้ประมาณ 7 แก้ว ทุนต่อแก้ว 1.7 บาท บวกค่าน้ำกับค่าแก๊ส ถั่วๆแล้วประมาณแก้วละ 2 บาทค่ะ ถ้าเทียบต่อแก้วแล้วก็ถือว่าวิธีนี้จะทำให้ต้นทุนต่ำมากค่ะเราก็จะเทน้ำชากลับไปมาผ่านถุงกรองจนครบ 8 รอบนะคะอีกนิดเดียวค่ะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะเมื่อครบแล้ว เราก็เตรียมขวดแก้วเพื่อจะนำมาเก็บน้ำชาที่เราสกัดไว้ได้เลยค่ะ นำขวดแก้วมาเพื่อใส่น้ำชาที่เราสกัดได้ค่ะ กรองชาผ่านผ้าขาวบางนะคะ จะได้น้ำชาที่สะอาดแนะนำให้เก็บชาในขวดแก้วนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็น1คืน กลิ่นจะหอม ไม่เก็บในขวดพลาสติกค่ะ เพราะว่าพลาสติกจะดูดกลิ่นชา การชงแบบนี้เราจะสกัดน้ำชาออกมาได้ประมาณ 1,100 ml ค่ะ ให้เราพักชาไว้ข้างนอกให้เย็นก่อนนำเข้าตู้เย็นนะคะ หลังจากนั้นเก็บน้ำชาไว้ในตู้เย็น1คืนค่ะ วันพรุ่งนี้เราก็ใช้งานได้เลยค่ะในเวลาต่อมา วันถัดมาค่ะ เรามาดูวิธีการชงชาไต้หวันกันเลยค่ะ นำน้ำชาไต้หวันมา 150 ml ค่ะ เทลงไปในแก้วตวงเลย วิธีทำแสนง่ายเราแค่ใช้น้ำชาผสมกับนมผสมก็เรียบร้อยเลยค่ะ ชงง่าย หลังจากที่เราเทชาไปแล้วให้เรานำนมผสมมา 60 ml ถ้าเราไม่ได้ผสมนมไว้นมผสม 60 ml เท่ากับนมข้นหวาน 40 ml บวกกับนมจืด 20 ml ค่ะ วิธีการทำนมผสมเก็บไว้ใช้อยู่ที่ EP 89 สามารถดูย้อนหลังได้ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ การใช้นมผสมจะดีตรงที่ว่าเราจะชงได้เร็วขึ้น เพราะเราไม่ต้องเสียเวลาตวงหลายรอบ นำแก้วที่จะเสิร์ฟมาค่ะ แก้วในคลิปขนาด 22 ออนซ์ เทน้ำชาไต้หวันที่เราผสมไว้แล้วลงไปในแก้วเลยค่ะ หลังจากนั้นให้เราตักน้ำแข็งให้เต็มแก้ว แล้วก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทุกความสำเร็จจะเริ่มต้นเมื่อคุณเริ่มลงมือทำค่ะ ขอบคุณมากค่ะ